สุขสันต์วันพ่อค่ะ <laughs> พากันมารับลมชมวิวอยู่ ฝั่งลำน้ำโขงค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝาก <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ EsanZap Today กับพาคุณผู้ชมออกเดินทางอย่างเราค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ ขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องหลายคนค่ะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ค่ะ หลายๆคนก็น่าจะฟังแล้วก็เข้าใจนะคะ เพราะว่ามาเที่ยวแถวแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนี่อยู่ทางภาคอีสานเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นจังหวัดมุกดาหาร อ่า นครพนมนะคะ มื้อนี้วันพ่อค่ะ ก็เลยพากันออกมาชิลๆแถวเลาะริมลำน้ำโขงนี่แหละค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศดีดี แล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของการสร้างเขื่อนนะคะ ป้องกันในส่วนของน้ำล้นน้ำท่วมในช่วงของฤดูน้ำหลากนะคะ แถวฝั่งลำน้ำโขงนี่แหละ ก็เลยขี่รถมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเห็นบรรยากาศอยู่แถวนี้ค่ะ อ่าโซนๆอำเภอหว้านใหญ่นะคะ คุณผู้ชมก็เลยพากันนั่งชิลๆเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะคะ คลิปนี้คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ หลายๆคนก็อ่าน่าจะเข้าใจแต่พี่น้องผู้ใดนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนัน EsanZap Today เด้อบรรยากาศนี้นั่นก็เก็บบรรยากาศดีๆมาฝากคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นทางสปป.ลาวแขวงสะหวันนะเขตนะคะแล้วก็มีทางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนำจากคุณผู้ชมบรรยากาศเนี่ยคือดีมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องนันอีสานแซ่บอยู่ที่ริมฝั่งลำน้ำโขงที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ บรรยากาศยามเย็นนี่คือสวยมากๆเลยค่ะ อันนั้นจะเป็นเรือของ พี่น้องชาวประมงฝั่งลำน้ำโขงนะจ๊ะเพิ่นก็จะมาหาปลาอยู่แถวนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง เก็บมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ เลี้ยวไปทางพุ่นจ้ะก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองนะ แล้วก็จะมีรถเรือดูดทรายนำจ้ะ อันนี้พี่น้องเพิ่นก็หาปลาอยู่แถวลำน้ำโขงนี่แหละ บรรยากาศดีดีพี่น้องบอกเลย <laughs> มื้อนี้วันพ่อนะจ้ะพากันออกมาชิลๆอยู่แถวหาดมโนภิรมย์หาดชะโนดเนาะอยู่จังหวัดมุกดาหาร เก็บบรรยากาศที่สวยมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนทางปุ่นกับทางสปป.ลาวทางนี้ก็ฟังฝั่งไทยจ้ะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อเดี๋ยวเบิ่งไปทางพี่ก็จะเห็นพี่เรวัตเด้อจ้ะ <laughs> นี่พี่เรวัตพี่เรวัตจ้าโบกไม้โบกมือนะจ้า <laughs> บรรยากาศดีดีพี่น้องเก็บมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ อ่า บ่มีอีหยังดอก ลูกบ่อยู่เพิ่นบอกว่าซ้อมไว้ติพะนะเพิ่นว่า ก็สิแม่นคือความเพิ่นล่ะเนาะ <laughs> สองตายาย ฟินฟินเฟอเฟอ บ่ได้ไปไกลจ้ะบรรยากาศแถวนี้แหละ แถวเลาะริมลำน้ำโขงเฮานี่แหละจ้ะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ ขี่รถออกมาจากเมืองประมาณจักกิโลพ่อ ฮะ ออกมาจากเมืองประมาณจักโลนี่
ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบกิโลจ้ะ กะบรรยากาศประมาณนี้เลย ดีคัก งามคัก สวยงามมากเลยจ้ะ ก็เลยเก็บมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนนี่แหละ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆจ้ะ กับวันหยุดวันพ่อได้ปีนี้ ก็เลยพากันมา บรรยากาศชิลๆอยู่แถวฝั่งโขงนี่แหละจ้ะ ไปไกลบ่ได้ <laughs> นี่แหละจ้ะ กับเก้าอี้ ไปใส่มาใส่กับเก้าอี้สองโตวนี่แหละจ้ะ นั่งโลด นั่งรับลมรับบรรยากาศที่แถวนี้ นี่ประมาณนี้เลยจ้ะ ชิวๆ มากันสองคน ฟินกันอยู่สองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ <laughs> อาจารย์ ฟินกับบรรยากาศไปนำกันพูนทางพุ่นสปป.ลาวเลยค่ะ เดี๋ยวกัน ป๊อปคอร์นบ่ หาหมอกแบบมือสีเนาะ หาปลาอยู่ทาง กับวันหยุดวันพ่อได้ปีนี้ ก็เลยพากันมา บรรยากาศชิลๆอยู่แถวฝั่งโขงนี่แหละจ้ะ ไปไกลบ่ได้ <laughs> นี่แหละจ้ะ กับเก้าอี้ ไปใส่มาใส่กับเก้าอี้สองโตวนี่แหละจ้ะ นั่งโลด นี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ อาจารย์ ฟินกับบรรยากาศไปนำกันพูนทางพุ่นสปป.ลาวเด้อค่ะ ก็ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานในคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมอย่างใดก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องนันอีสานแซ่บ
ป๊อปคอร์นบ่
Today นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไปเจออีหยังบรรยากาศสวยๆก็จะเก็บมาฝากคุณผู้ชมทุกผู้ทุกคน เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ค่ะ กับการออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งของ EsanZap Today บรรยากาศชิลๆริมฝั่งลำน้ำโขงจ้าบรรยากาศดีๆเนาะก่อนสิจากกันไปมื้อนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้าแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านช่อง EsanZap Today ไปนำกันค่ะ นั่นก็จะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนทุกๆคนเลยนะคะ
ถามว่าแซ่บ
คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ